สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ คลิปนี้มานอกเรื่องครับ พอดีว่าไปเจอของขนมเอางี้ดีกว่าขนมแถมของเล่น แบบอยู่ในเซเว่นนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มันรำลึกถึงยุคเราอะยุคแบบ 90 อย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยซื้อมาลองรีวิวดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ เป็นแบบกล่องนะ แบบว่าสมุดสะสม sticker เอามาแปะนะครับ กล่องละ 25 บาทนะครับ ผมก็เลยซื้อมาแต่เป็นดราก้อนบอลนะ ไม่ใช่วันพีซนะคลิปนี้นะ นอกเรื่องมากนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูฮะ จะเป็นไงครับ ไปครับ ก็เป็นสมุดสะสม sticker dragon ball Z นะครับผม นี่เพิ่งไปเห็นในเซเว่นมานะครับ ก็เลยเอ๊ะมันเป็นยังไงครับ ก็เลยลองมาซื้อรีวิวดูนะครับผมนี่ก็เขาบอกว่ามีสมุดเป็น 4 แบบนะ นี่มีแบบลับด้วยนะครับผม อ่ะ เป็นของลิขสิทธิ์จากนี่ตัว AI Anime ด้วยนะ ครับ ราคาอยู่ที่ 25 บาทนะเพื่อนๆนะ นี่ผมซื้อมา 2 กล่องมาลองดูนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นไงนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปแกะดูฮะ แกะเลย ชึบ โอ้โห นี่มันขนมของสำหรับเด็กสมัยผมจริงๆเลยครับ นี่ มาแล้วครับ ก็จะมี อ๋อ สมุดเขาเป็นแค่นี้ นี่เป็น sticker นะ เดี๋ยวดูสมุดก่อน นี่ครับ สมุดเขาเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือให้แปะตามนี้ นี่ อ๋อ มีแค่นี้ แล้วก็พับอย่างนี้นะครับ ไหนเราได้แบบไหน เป็นตัวไหน เฮ้ย นี่บอกว่าได้ภาพลับนะ นี่ครับ เฮ้ย โอ้โห ได้ภาพลับนี่หรือเปล่า หรือว่ามันบอกว่าเราจะได้อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็สมุด แล้วก็ sticker นะครับ sticker ก็จะเป็นแบบไม่ครบนะ จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะให้แบบว่า สะสมแปะติดนะครับ ด้านหลังนะ มีเบอร์ด้วย นี่แบบนี้นะ มีแลกของรางวัลไหม อ๋อ ด้านหลังมีแบบนี้ด้วย อ๋อ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวไปดูต่อ ไม่มีขนมนะ ขนมแบบ เด็กๆอ่ะ แต่เราส่วนใหญ่เราก็ไม่สนใจหรอก เราก็จะเอาแต่ของเล่นนะ ตามสไตล์ โห แพ็คมาดีมาก โห แกะยากมาก เดี๋ยว มา ได้แล้วครับผม ก็นี่ แกะยากมาก นี่นะ นี่ขนมเป็นแบบนี้ เหมือนนั่นเลย เหมือนของเด็กเลย ฟิลแบบยุค 90 มาเต็ม สะสมครบมี100แบบนะเขาบอกมี sticker 100แบบนะโอ้มีหลายแบบเนี่ยดูแล้ว นี่นะ แล้วแลกอะไรได้ไหม ไม่มีแลกของรางวัลนะเพื่อนๆนะเก็บอย่างเดียว เท่าที่ดูคือเก็บอย่างเดียวนะ โอเคนี่ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวนี้48นี่เขาจะบอกไว้ โอ้ ผมมีไหมเนี่ย มีอะไรบ้างไหมเนี่ย อ่ะตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลองแกะอีกอันนึง เนี่ยอันนี้อีกกล่องหนึ่งนะครับผม ด้านหลัง มีแบบลับเอ้ย ถ้าดูจริงๆแล้วมันมีหลายแบบนะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะเอ้ยเหมือนกันนี่หว่า โอเค ป้าบเขาให้ เหมือนกันเลย ขนมหนึ่ง แล้วก็นี่ ได้ตัวไหนโอ้โหได้ตัวนี้ครับโอ้โหนี่นะเราได้ตัวนี้นะ นี่แสดงว่าเราได้ สมุดแบบ นั่นด้วยแบบลับด้วย แล้วก็นี่หนังสือดราก้อนบอล นี่ด้านในเป็นแบบนี้ แล้วก็ sticker อย่างนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองติดกันดูไหมโอเคเดี๋ยวลองติดดูครับ นี่นะ ได้มานี่หนังสือนี่ก็ ดูซิว่ามีอันแรก มีไหม ไม่มี ไม่มีนะครับ นี่ไม่มีเลย ตัวนี้ล่ะ จริงดูหมายเลขนี้ก็ได้นะ38 008มีนี่ จัดไป008นะเพื่อนนะนี่ นี่008ติดเบี้ยวขออภัย เรียบร้อย008มา มีไหม09 18 16 18ต้องมีนะนี่18มา เอ้าทำไมมันขาดขาดอย่างเงี้ยวะ นี่ นะฮะเรียบร้อยครับเอ๊ะ มีอีกอันหนึ่งนะนี่อันนี้ก็มีด้วย ดูใหม่04 04มีครับ จัดไปฮะ04เบจิต้า จัดไปตัว นี่ฮะเบจิต้าฮะ นี่ เรียบร้อย อะไรอีก ไม่มีแล้ว ดูตรงนี้29มีแน่นอน นี่ฟิเซอร์ เอ้ยไม่ใช่พ่อฟิเซอร์ หรือว่าฟิเซอร์วะจำไม่ได้ ไม่รู้ขออภัย ไม่ใช่แฟนมันธุ์แท้ดราก้อนบอล นี่นะเพื่อนนะ อ่ะเบี้ยวอีก นี่ ประมาณนี้เพื่อนๆ อีกไหม44 44มี ชัวร์ นี่44มา นี่นะ44นะ ก็ความสนุกของมันอยู่ตรงไหน คือสมัยก่อนน่ะมันแบบ มันสะสมเพื่อเอาไปแลกของรางวัล นะความสนุกก็คือ สะสมเพื่อแลกของรางวัลแล้วก็เอา sticker ที่เราได้ซ้ำเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนอันนี้คือความสนุกนะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนทำออกมาให้แบบ ผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กสมัย ยุค 90 น่ะกลับมาได้เล่นอีกครั้งหนึ่งแค่นี้เลยผมว่านะ โอเคประมาณนี้ ก็ ที่ผมติดมานะผมจะมาดูกัน นี่อันนี้คือที่ผมได้มา นี่ครับ นี่ยังขาดอีกเยอะฮะแล้วก็ด้านหลัง ก็มาด้านนี้นะ ส่วนอันนี้ นี่ ก็ได้2อัน นี่ไม่ได้เลย ได้สองอันนี่โอเค เรียบร้อยเพื่อนๆใครชอบแนวนี้ก็ไปลองดูครับผม โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ